อ่ะครับ วันนี้ยังไงมาดูมาดูของกันเหรอมาเดี๋ยวผมจะพามาดูนะว่าตอนนี้ผมจะจัดราคาพิเศษให้เพื่อนๆใน TikTok แล้วกันเฉพาะใน TikTok นะครับมาเดี๋ยวมาดูสินค้าตัวที่ผมจัดรายการแล้วกันมีสินค้าที่จัดรายการนะอ่ะมาดูนี้ก่อนเลยแฮนด์มงกุฎนะใส่ พี ซี เอ็กซ์ นี่งานสวยนะครับใส่ พี ซี เอ็กซ์ ใส่ เอ็ม เอส เอ็กซ์ ได้นะนี่ อ่ะแฮนด์ทั่วไปนะก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษนะครับตรงกลางแต่สำหรับลูกค้า TikTok กดเข้าไปซื้อของในตะกร้าได้เลยนะคะราคาพิเศษปกติตัวนี้ราคาสามร้อยกว่าบาทนะผมให้เพื่อนๆใน TikTok เก้า หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะโอเคไปจากที่นึงฮะ แล้วก็มาขาตั้งข้างตัวโหลดนะครับนี่ขาตั้งข้างตัวโหลดงานดีนะสแตนเลสตัวหนานะครับตัวโหลดนะครับ นี่ราคาปกติตัวนี้ร้อยกว่าบาทนะแต่เมื่อใน TikTok ผมให้เป็นแค่เจ็ดสิบห้าบาทแล้วกันอ่ะผ่านไปตัวที่สองนะฮะแล้วก็มาเป็นตัวขาตั้งข้างนะลูกเท้านะขาตั้งเป็นสแตนเลสนะตัวหนานะครับอย่างดีนะครับแต่ตัวนี้จะแพงขึ้นมาหน่อยนะราคาปกติตัวนี้อยู่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาทผมให้ไปเต็มที่เลยกับเพื่อนๆนะเก้าสิบเก้าบาทนะครับ นี่แล้วก็มาเป็นปั๊ม นี่ปั๊มแมมโบ้ ตัวนี้ นี่ปั๊มแมมโบ้งานก๊อปนะ ราคาปกติตัวนี้ขายอยู่ประมาณห้าหกร้อยนะแต่สำหรับเพื่อนๆนะผมให้ราคาเป็นแค่สี่ร้อยห้าสิบบาทนะหนึ่งคู่นะครับสินค้าพร้อมส่งนะครับ นี่มาตัวพระเอกเลยนะ เอส พี เอ็น นะ นี่ เอส พี เอ็น ตัวนี้ปรับ rebound นะครับ เอส พี เอ็น สามร้อยยี่สิบนะครับมีประกันนะฮะตัวนี้ราคาปกติตอนนี้ สองพัน กว่าบาทนะสำหรับเพื่อนๆใน TikTok นะผมให้ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับไปจัดไปสั่งซื้อในตะกร้าได้เลยนะฮะแล้วก็นี่กันช้ำของเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับนี่ตัวนี้ ราคาปกติตัวนี้หนึ่งร้อยแปดสิบบาทผมให้เพื่อนๆใน TikTok นะฮะฟังให้ดีๆนะเก้าสิบเก้าบาทนะครับหนึ่งคู่นะ มานี่เลยแกนล้อสแตนเลสอาร์มีเนียมอาร์มแต่งอาร์มซิ่งนะครับมาวานก็ใส่ได้นะครับนี่เป็นหัวเฟืองนะครับ นี่เป็นน็อตหัวเฟืองนะเป็นเลสทั้งอันนะ ตัวนี้ราคาปกติขายอยู่สองร้อยกว่าบาทนะผมให้เพื่อนๆหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับจัดไปนะ แล้วก็มาที่ก้านล้อเลสนะคมนะเดี๋ยวมาดูตรงนี้เลยแล้วกันนี่ก้านล้อเลสมีตั้งแต่เบอร์หนึ่งแปดสี่นะครับหนึ่ง หนึ่งห้าเจ็ดนะแล้วก็หนึ่ง หนึ่งสี่เก้านะสำหรับใส่ พี ซี เอ็กซ์ ใส่เวฟใส่ดิสหน้าใส่ไม่ดิสนะสแตนเลสแท้ของนาคมนะราคาปกติเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดแปดร้อยนะราคาในคลิปนี้ผมให้อยู่ประมาณ ห้าร้อยกว่าบาทห้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับนี่แล้วก็มาตัวนี้อาร์มทรงเชงนี่วัยรุ่นนิยมมากตัวนี้นะเป็นของเวฟร้อยสิบไอนะแต่ว่าใส่ใส่ใส่กับ ใส่กับเวฟร้อยยี่สิบห้าก็ได้นะครับนี่อาร์มทรงเชงนะครับ ทรงเชงอาร์มเจาะทรงเชง เจาะคานเจาะกลางด้วยเป็นของมงกุฎนะครับ นี่ถอดรื้อกันสดๆเลยนะประมาณนี้เลย นี่ฮะ อาร์มมงกุฎนะนี่อาร์มเจาะนี่คานกลางหลบไว้เรียบร้อยนะ ประมาณนี้นะครับตัวนี้นะเฉพาะราคา TikTok นะครับเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับจัดไปครับ นี่แล้วก็ตัวนี้ สายเบรกยืดสองนิ้วนะงานสเตนเลสสแตนเลสแท้นะครับของหนุ่ยเลสซิ่งนะฮะนี่นะของหนุ่ยเลสซิ่งแท้นะครับสแตนเลสทั้งอันนะฮะแต่งานไทเทเนียมนะครับเป็นงานไดสีนะตัวนี้ราคาพิเศษนะปกติตัวนี้เนี่ยสามร้อย สามร้อยแปดสิบบาทนะเพื่อนๆ TikTok นะผมให้ราคาพิเศษหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะตามนี้นะ คาบูเอ็นโปรนะครับคาบูเอ็นโปรงานกล่องนะครับผมบอกเลยตัวนี้จูนง่ายมากลูกเร่งชุบนะฮะนี่ลูกเร่งชุบนะนี่นะครับ งานสวยนะครับตัวนี้นะจูนง่ายนะฮะตัวนี้ราคาปกติอยู่ที่ประมาณหกร้อยกว่าบาทนะผมให้เพื่อนๆราคาสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะจับไปครับ นี่ปั๊มบนเวฟร้อยยี่สิบห้าเดิมๆนะฮะ งานเทียมนะฮะแต่ว่าสวยดีใช้งานได้นะฮะตัวนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับ แล้วก็เพื่อนๆคนไหนที่สั่งของเกิน หนึ่งพัน บาทนะเรามีพวงกุญแจจากเฮงเฮงสกรูนะแถมให้เป็นสปอนเซอร์ให้กับร้านค้าเราแล้วก็เป็นกับสปอนเซอร์ให้กับสายประกวดด้วยแล้วกันใครซื้อครบ หนึ่งพัน บาทนะอันนี้จะจะแถมให้ฟรีนะครับจากเฮงนะขอบคุณเฮงสกรูด้วยนะครับสำหรับสำหรับ ผลิตภัณฑ์นะที่ให้มาเป็นสปอนเซอร์นะขอบคุณนะครับผมช่างแฟดยะลานะครับสามารถมาซื้อราคาที่หน้าร้านก็ได้นะแต่ราคาหน้าร้านกับราคาออนไลน์จะเป็นคนละราคากันนะขอบคุณมากนะครับฝากติดตามด้วยแล้วกันว่าจะเป็น TikTok YouTube และทางเพจ Facebook นะขอบคุณมากช่างแฟดยะลาเดี๋ยวครั้งหน้าผมจะอัปเดตสินค้าใหม่ๆเพื่อนๆกันอีกแล้วกันขอบคุณมากครับสวัสดีครับ